สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร เจ โอ วัน Official ครับคลิปนี้พี่น้องพาพี่พาน้องมาจอบเบิงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับพ่อโจอยู่งานพัทยาเมื่อคืนนี้พี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนครับณ หน้าเวทีคับคั่งนะครับ บ่าวอดุลสิพาไปเบิงครับความอลังการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคำว่าอะยะ ยังมีอยู่ครับพี่น้องยังมีกระแส บอกว่าสิเป็นท้ายฤดูกาลแล้ว เอฟ ซี แฟนครับ พัทยานะครับชลบุรีเป็นเที่ยวเด็กพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับมากันเต็มอะยะ บรรยากาศนะครับขอบคุณจากช่องสาวน้อยลำเพลิน Official ครับเพิ่นเอาขึ้นให้เบิงบ่าวอดุลขออนุญาตเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องให้ได้เบิงให้ได้เห็นความปังความเฮงความดังของพ่อลูกคู่บุญครับขึ้นห้างขึ้นเวทีพร้อมกันครับพ่อโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบรรยากาศแบบนี้บ่ค่อยได้เห็นได้พี่น้องเนาะแม่นบ่ครับพ่อโจเปิดตัวลูกสาวและก็อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งร้องนะครับพ่อโจขึ้นแจมถึงเวทีนี่เป็นบรรยากาศที่ เอฟ ซี แฟนคลับอยากเห็นมาโดนแล้วในฤดูกาลนี้ครับย้อนหยังวะติย้อนพ่อโจเพิ่นติดภารกิจหนังค่ายออกพี่น้องครับเพิ่นคือสิสวงอยู่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมแล้วนี่เพิ่นคือสิสวงวะเลยล่ะเนาะแม่นบ่นะครับแต่ว่าภารกิจแต่ละคนค่ะสำคัญนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกะนำทัพนำทีมจนมาฮอดปลายฤดูกาลส่วนพ่อโจนะครับกะสิถึงจุดหมายสิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับสองพ่อลูกมาพอกันเทิงเวทีชลบุรีพี่น้องครับออนทั่วกทมรอบสุดท้ายก่อนมาปิดฤดูกาลครับสี่งานเนาะนะครับสี่งาน เอฟ ซี แฟนคลับไกลมองใดไปมองนั้นครับแต่ว่าบรรยากาศบ่าวอดุลขอมาฝากตรงนี้ก็คือพัทยาครับพี่น้องเห็นแล้วเป็นยังไงครับ เอฟ ซี ในฐานะ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่โอ้ยสะอ่อนอ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะหลายคนครับที่ไปนากะนาหานาเวทีนะครับบรรยากาศแบบนี้สิบอกเลยว่าเห็นอยู่ทุกทั่วทุกภาคนะครับบ่เป็นภาคอีสานโซนภาคกลางนะครับอืมคิดว่านะครับสิปังขึ้นไปอีกในคืนนี้ครับพี่น้องครับและก็เพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับทั้งโซนภาคกลางนี่เพิ่นจะไปส่งท้ายเด้ ส่งท้ายฤดูกาลกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับพ่อโจพี่น้องครับบรรยากาศตาหักตาแพงลูกสาวครับความเปลี่ยนแปลงในตลอดฤดูกาลที่เฮาติดตามมาสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือการเปลี่ยนแปลงของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องเห็นคือจังบ่าวอดุลบอกครับว่าลูกสาวตาหักขึ้นพี่น้องครับพ่อโจก็ล่อขึ้นพี่น้องครับสมกับคำว่าค่ายอ้ออีหลีค่ายอ้อเพิ่นดีเนาะพี่น้องเนาะสาวน้อยมีแต่ปังมีแต่เฮงครับมากไปมากมันเด้อพี่น้องเด้ออันพี่น้องวงอื่นเขามาเบิ่งมาฟังมันว่าโอ้บ่าวอดุลเสียแต่สาวน้อยพะนะก็เสียทุกวงนั่นแหละครับพี่น้องแต่พิเศษแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงจักน้อยเนาะแม่นบ่เฮาก็มาเว้านัวหัวม่วนกันบรรยากาศมุมใดมันเป็นตาฮักมุมใดเป็นตาเว้ามุมใดเป็นตาฟังก็เอามาเล่ามาเว้าสู่กันฟังหั่นล่ะบางเที่ยบางที่บางเที่ยบางที่ก็เห็นแล้วแม่นบ่พี่น้องเห็นแล้วล่ะแม่นบ่ครับหน้าฮ้านหน้าเวทีเป็นบรรยากาศจังไดแต่ว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็สิมีบรรยากาศแตกต่างกันไปคือจังอยู่ชลบุรีอยู่พัทยามื้อนี้ล่ะครับพี่น้องครับ แอดมินเพิ่นทายตั้งแต่อีหลาน้อยอยู่ใต้ห้านแล่นขึ้นไปหาพ่อโจ ช่วงที่พ่อโจเปิดตัวลูกสาวนะครับยังมีเสียงเล็ดลอดเข้ามาในคลิปอีกด้วยครับโอ้ยพ่อโจเปิดตัวนะครับ ศิลปินแล้วก็ น้องๆในวงครับเพิ่นดีใจครับว่าพอเปิดตัวลูกสาวครับพี่น้องเปิดตัวลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาในชุดสีแดงพี่น้องสีแดงแรงฤทธิ์ออร่ามาเต็มว่าแต่ใส่สีแดงสีทองสีน้ำเงินนี่แม่นเพิ่นแท้ละอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะโชว์นะครับสำหรับโชว์ก็เป็นโชว์ ที เอฟ ซี แฟนคลับที่เพิ่นติดตามที่ให้เฮาติดตามก็เป็นโชว์เก่านั่นแหละครับพี่น้องแต่ว่าเป็นหยังล่ะเบิ่งแล้วก็บ่เบื่อครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็เบิ่งได้อีกเบิ่งแล้วก็มีความสุขเบิ่งแล้วก็มีรอยยิ้มพี่น้องเอ้ยอย่าลืมครับผู้ใดนี่เครียดผู้ใดนี่รู้สึกว่าเอ่อคิดหยังบ่ออกนี่ครับเบิ่งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วก็ยิ้มตามเทื่อนึงเท่านั้นล่ะนะครับปังแน่นอนครับสมองไหลลื่นเลยบ่เชื่อไปจอบเบิ่งคลิปใดคลิปนึงก็ได้ในช่องลำเพลิน Official เนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ่าวดุลบ่ได้เว้าเกินไปเด้อพี่น้องครับมันเป็นจังซั่นอีหลีครับเรียกว่าออร่านะครับบารมีอีหลานะครับแผ่ไปเพราะว่าเพิ่นเป็นพลังบวกพลังใจของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเด้ครับพี่น้องนะครับด้วยการมาของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะในแต่คลิปแรกจนมาถึงปลายฤดูกาลนี้นะครับมีเหตุการณ์เรื่องราวให้เราได้เห็นให้ติดตามนะครับต้องขอบคุณนะครับทางช่องลำเพลิน Official ทุกๆช่องที่เพิ่นรายงานมา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยโอ้ยบางมือนี่บ่มีคลิปให้เบิ่งนี่ค่อยถ่าดิแม่นบ่พี่น้องครับค่อยถ่าค่องค่อยถ่าเอานะครับพ่อลูกคู่บุญปังปังเฮงเฮงอะยะอยู่ชลบุรีคือเก่าครับเมื่อแรงยังอ่อนทั่วกทม เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่ไปให้กำลังใจครับเสียงกรีดหน้าเวทีชลบุรีนี่ป๊าดพี่น้องครับเข้ามาในคลิปเข้ามาใน วิดีโอของช่องลำเพลิน Official ที่เพิ่นไปถ่ายหน้าฮ้านหน้าเวทีเนาะพี่น้องลองจอบเบิ่งลองไปเบิ่งพี่น้องครับสิได้สะอ่อนสิได้อ่อนซ่อนนำกันเอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับที่เบิ่งทางออนไลน์ก็มีแต่ยิ้มตามครับมีความสุขตามเอ่อเพิ่นฮักเพิ่นแพงเนาะสาวน้อยเพิ่นเป็นแพงอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นมักม่วนนั่นแหละครับพี่น้องเพราะว่าสาวน้อยเต้ยเสดิร์ดเด้เพิ่นเสดิร์ดอย่างเดียวครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ entertain เทิงเวทีได้เป็นอย่างดีและก็พ่อโจครับลุงยาวเนาะยาวอยู่กีเพิ่นก็มาเสริมทัพความม่วนความสนุกนะครับพร้อมกับโปรโมทหนังค่ายออกของเพิ่นเทิงหันเทิงเวทีนั่นล่ะพี่น้องครับบรรยากาศแบบนี้นี่บู๊บ่าวดุลว่า กลับมาพอลูกคู่บุญนี่นะครับว่าแต่เฮ็ดหยังอยู่น้ำกันว่าแต่อยู่น้ำกันครับมีแต่ปังปังปังเฮงเฮงเฮงครับเพราะว่าบุญเพิ่นสัมพันธ์กันพี่น้องบุญเพิ่นสัมพันธ์กันปฏิเสธบ่ได้เลยว่านะครับพ่อโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่บุญสัมพันธ์บุญเกื้อหนุนกันในด้านการแสดงการโชว์ศิลปศาสตร์ทางด้านนี้พี่น้องครับก็เลยมีแต่ความปังความดังแล้วก็มีแต่คนฮักบวกกับช่วงนี้ครับออร่าพ่อลูกนี่บู๊ยมาคักมาแน่ครับเอ่อค่ายออกเนาะพอกะรอลูกสาวกับเป็นตาฮักเป็นจังใดล่ะพี่น้องมันก็บวกกันเข้าไป เอฟ ซี แฟนคลับเบิ่งแล้วก็มีความสุขนะครับเอ่อเบิ่งแล้วก็มีรอยยิ้มเบิ่งแล้ว เออม่วนแนวใดมันม่วนเฮาก็เบิ่งเฮาก็ติดตามแม่นบ่ล่ะครับเอา พี่น้องครับคลิปนี้ในช่วงท้ายบ่าวดุลก็เอาบรรยากาศมาฝากนะครับมันเป็นบรรยากาศพ่อลูกคู่บุญเทิงหานเทิงเวทีนะครับอยู่ชลบุรีเนาะนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับนาหานอาญะคือเก่ายังการันตีคำว่าอาญะนะครับอาญะคือเก่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงท้ายฤดูกาลก่อนปิดฤดูกาลนะครับเดินทางออนทัวร์กทมเรียกว่าบอเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับผิดหวังเลยนะครับทางชลบุรีพัทยาเพิ่นก็ยังหักยังแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมงานที่มาหน้าฮ้านหน้าเวทีเนี่ยอู้ดึกยิ่งดึกยิ่งมันนั่นล่ะเพิ่นว่านะครับแฮงดึกแฮงมันแฮงดึกแฮงคนแฮงมาหลายพี่น้องครับเอามาชมความตาหักของลูกสาวในแต่ละมือเนาะพี่น้องเนาะบ่าวดุลกสิค่อยเอามาเว้าเอามาเล่าเอามาคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเอามาคุยกันเอามาเว้าจากันตามสไตล์บ่าวอดุลนี่แหละครับช่องนี้บ่มีดราม่าครับบ่มีกระแสดราม่าเอาแต่ความตาหักเอาแต่แนวอยากเว้ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเว้าแล้วก็ม่วนเว้าเรื่องเดียวกันเว้าแนวเดียวกันก็มีแต่ม่วนไปหาแม่นบ่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแม่นความบ่าวอดุลบ่หรือว่าเป็นจังใดพี่น้องเบิ่งแล้วเห็นแล้วเป็นจังใดครับมีความสุขคือกันกับบ่าวอดุลบ่ครับหรือว่าคลายเครียดผ่อนคลายคือจังบ่าวอดุลบ่ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์โดนๆขึ้นเฮ็ดคลิปยาวเทื่อนึงพี่น้องก็ติดตามแชร์ไปบอกไปให้เด้อบ่าวอดุลคนอุดร เจ โอ วัน Official ช่องหนึ่งที่เป็นพลังเงียบให้กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฝากพี่ตอนน้องซำนี้ก่อนสวัสดีครับ